안녕하세요 여러분. Learn Korean together.
안녕하세요 여러분 Learn Korean together สวัสดีครับวันนี้พบกับตอนที่ สิบเจ็ด นะครับพอดี อาอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม มาลุคนี้นะครับก็ ตัดปัญหาเรื่อง ไมค์ไม่ค่อยดังนะครับก็ เอาเป็นมาถ่ายแบบ close up นะครับ ถ่ายแบบใกล้เลยนะครับก็โอยคราวนี้ก็ นะครับ อาจจะ ดูแปลกๆบ้างนะครับ จะ บางที อาจจะเห็นหน้าชัดเจนไปหน่อย <laughs> นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามเพิ่มนะครับเดี๋ยววันนี้ เมื่อเอ่อก่อนหน้านี้ หยุดอัพไปเพราะว่า ข้างห้องจะเสียงดังนิดนึงนะครับก็คือก็เลยไม่รู้ทับก็กลัวเสียงรบกวนนะครับกลัวแบบว่าไม่ค่อยได้ยินนะครับ โอเควันนี้มาพบกับ การพูดว่าล้อเล่นนานะครับ ก็มีคำที่ผมใช้บ่อยๆอยู่ สองคำนะครับสองคำจริงก็ อาจจะมีเยอะกว่านี้ครับแต่ว่าที่ใช้บ่อยนะครับและคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็มีคำว่า ช้างนันยาครับกับคำว่า นงดามิยาครับ ซึ่งอันนี้เป็นคำที่ถือว่าเอาพูดกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่า อายุเท่าๆกันเพื่อนนะครับ ส่วนใหญ่เวลาลงท้ายพวกแบบยาหรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ชินโกยา นงนามิยา ชังนานิยาครับก็ ถ้าอยากให้สุภาพก็จะเป็นชังนานิเอโอครับนงนามิเอโอครับ เป็นอย่างนี้ครับ ชังถ้าเขียน ถ้าอ่านแยกมันก็จะเป็นชังนันอียาครับแต่ว่าถ้าอ่านแบบ คือเป็นธรรมชาติอ่านลิงก์คำก็จะเป็นเหมือนกับเราพูดว่าชังนานิยาชังนานิยา ชังนันแล้วก็ นีอื่นใช่ไหมครับก็จะต่อกับตัวอีก็จะเป็น ชังนาแล้วก็เป็นนิยาครับชังนานิยาครับชัง นันนิยาจะเป็นเหมือนกับพูดแค่ว่าชังนานิยาครับชังนานิยากับนงดามิยาครับแปลว่าล้อเล่นหน้า บางทีเราชมเพื่อนผู้หญิงนะเพื่อนผู้หญิงเราบอกอ่าโอ้นั่นเย็บป้อยอ๋อเขาก็จะพูดว่าชงไหมอ๋อจริงเหรอคะหรือว่า ชินจ้ะจริงเหรอนะฮะ เราก็จะบอกว่า ชังนานิยา <laughs> ครับชังนานิยาล้อเล่นนะ ถ้าเราจะบอกว่า อ่า อย่าล้อเล่นนะแล้วก็อาจจะบอกชังนันฮัจิมาชังนันจิมานะครับ ชังนันฮัจิมานะครับขอโทษทีชังนันฮัจิมาครับอย่าล้อเล่นนะหรือว่าโน ครับ ก็ตามนั้นคำที่เติม ถ้าเราใครไม่ได้ดูบทเก่าๆนะครับจะมีบทที่พูดว่า อย่าไปอย่าทำนะครับคือการเติมจิมาที่แปลว่าอย่านะครับ เติมหลังคำก็แปลว่า เอ่อเช่นคาไปคาจิมาก็ห้ามไปฮะฮาทำก็ฮาฮาจิมาก็อย่าทำครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็แล้วก็สมมติเราจะพูดว่า เอ่อ อ่าเราไม่ได้เราไม่ได้ล้อเล่นนะฮะก็จะเป็น 장난 아니야 장 장난 아니에요นั่นแหละฮะบางทีก็อ่า 아니요ก็อาจจะพูดเป็นอานิโออาแล้วก็เป็นนิโอนะ 장난 아니요ครับ อ่า 장난한 때가 아니야ครับ 장난한 때가 아니야 หรือเอ่อ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็น้องนามิยา อ่าพอดีกล้องมันจะอยู่ตรงนี้นะบางที หลุดโฟกัสเรื่อยเลย <laughs> โอเคครับก็หวังว่าบทนี้จะเป็นประโยชน์นะครับส่วนตอนต่อๆไป จะอัพอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะครับ เออไม่รู้ว่าตอนนี้นี่เสียงโอเคขึ้นหรือยังนะเพราะว่า เดี๋ยวลองงบถอยไมค์ก่อน <laughs> หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากบทนี้นะครับ ก็ บทเรียนวันนี้เป็นครับ ชิมชิมไหม <laughs> 장난이야ครับ ก็ขอบคุณที่ดูวิดีโอนะครับ 비디오 봐주셔서 감사합니다. 여러분 다음엔 다 시간 만나요. 안녕.